โอ้โหมีตัวแล้วครับมีตัวแล้วนะครับ เจอแล้วเว้ยเจอแล้ว เจอแล้วน้องกวดเจอแล้ว เม็ดหน่อยๆนะครับ
โอ้ใสสวย
สองหมาย20ตัว กินโคตรดีนะ แต่ไซส์ปลานี่แบบ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับทริปนี้ก็มาเจอกันที่แม่น้ำป่าสักนะครับ อำเภอแก่งคอยนะครับ ก็ น้ำมัน เพิ่งเปิดนะครับน้ำเขื่อนเพิ่งปล่อยลงมาสักประมาณ4ล้านนะครับที่ผมดูใน นั่นแหละ ที่ตารางการเปิดน้ำนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นแล้วกันว่าทริปนี้จะมีตัวโตๆให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับ ก็ทริปนี้เราไม่ค่อยเน้นปลานะครับเรา มาเน้นบรรยากาศนะครับใหม่ๆบ้างนะครับ
เดี๋ยวมาตากฝน
ก็ ที่นี่บรรยากาศดีนะครับ ฝนน่าจะหายแล้วแหละเดี๋ยวมาลุ้นแล้วกันวันนี้ก็มากับนักขวดนะครับนี่
ครับสวัสดีครับ
แกเน้นบรรยากาศนะครับใช่ไหมพกของตรงของตีมาด้วยนะครับเนี่ย
อยากได้กระสูบ
<laughs> สภาพใหม่
ได้กระสูบแล้วติดใจ
เดี๋ยวมาลุ้นดูหมายนี้ก่อนนะครับเช็คของก่อนว่ามีตัวหรือเปล่านะครับมาดูวิธีการปั้นเหยื่อนะครับนี่จุ่มเข้าไป พันรอบสายขึ้นมานะครับ รูลงไปนิดนึงนะครับ นี่เรียบร้อย ล้างมือเช็ดไปแห้ง มันจบแล้วครับนายไม่มีตัวแล้วครับ <laughs> ก็ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็เป็นคัน6ฟุตนะครับ รอกเบอร์ 3,000 นะครับ สายในรอกเป็นโอทูพัทเดวิลนะครับ40 ปอนด์ ตะกั่ว40 กรัมนะครับ ลูกปัดลูกหมุน สายหน้าเป็นโอทูพัท PE นะครับ4ตัวเบ็ดเบอร์12นะครับไป ไว้งัดต่ออย่างเดียวนะครับ มาดูหมายที่สองนะครับ ค่าเวลา จะมีตัวหรือเปล่า หมายแรกเงียบปิดเลยนะครับ เงียบกริบ
บอกอะไรมาลองดูอะไรลองหมด
โอ้โหมีตัวแล้วครับมีตัวแล้วนะครับ นี่ครับปรากฏตัวแรกมาแล้วนะครับ
คือ
ไซส์งามๆนะครับโอ้โห
งานเข้า
ตัวสวยๆเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับป่าสัก ตัวแรกนะครับ โอเคเลยนะครับ นี่ไงโอ้ติด อะไรล่ะ มันมีอะไรมีตอ
ไปสอง
นี่นะครับมาเจอพี่บูลนะครับ
สวัสดีครับ
แซบในซอยโคราชนะครับ
มารอก่อน2 ชั่วโมงแล้ว
มาเราก็
ได้5-6 ตัว
5-6 ตัวโอ้
นี่เดี๋ยวได้โชว์หน่อยโชว์ของหน่อย
โชว์ของโชว์ของโชว์ของหน่อย
โชว์ของหน่อยขอดูของก่อน
โชว์ของหน่อย จะได้ยั่วจะได้
โชว์ของก่อน
นะ เดี๋ยวขอดูดันโหลด
คนมาทีหลังจะได้อยากได้มีอารมณ์คึก
โอ้ใส่
นี่
นี่
สวย
โอ้ใสสวยนะครับใสสวย
นี่
ใส่สวย
ดูไซส์
นี่โอ
ดูไซส์ดูไซส์
้นี่
โล
ไซโลไซโล
ใส่โล
นี่นะครับ
ได้กัน5-6 ตัว 6-7 ตัวครับ
โอ้โหสวยงามแล้วนะครับ
มาจับแนวไหนแนวป่า
เนี่ยเลาะแนวป่าชายป่าเนี่ย
โอเค
ได้กี่ตัวเนี่ย7 ตัว
7 ตัวแล้วผมเพิ่งได้ตัวเดียวเองนะครับ
7 ตัว เอามาที่หลังพี่ตกมา2 ชั่วโมงครึ่งเลยนะ
มาที่นะ
ร้อนปัดเลย
มาดูเรา
เดี๋ยวรอลุ้นรอบค่ำรอบค่ำ
รับคำ
ครับป่ะ
นะครับเดี๋ยวมาลุ้นแล้วกันว่าเราจะหาใหญ่ๆได้กว่าของพี่บุญหรือเปล่านะครับวันนี้
เด้ งั้นผมก็ต้องหาไซส์2นะ1 บวกได้แล้วเอา2บวก
นะ
ลำนู้นก็มา2คนด้วยนะ
อ๋อ2-1 2-1โอเคไปเดี๋ยวขึ้นข้างบนกันดีกว่าครับ
ต่อให้ นี่ โอเค
ค่ำแล้วนะครับได้เวลา ออกล่านะครับนู่น
เวลานอน
ค้างคาว แม่ไก่นะครับ เริ่มแตกรังออกมาแล้ว ขับเรือขึ้นมาจนสุดแล้วนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นหมายสุดท้ายตอนค่ำนะครับ ก็เดี๋ยวกลางคืนได้ตัวใหญ่ๆเราค่อยมาชมนะครับ บรรยากาศเดี๋ยวไปดูกลางวันกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มาตกหมายนี้กันดู จะมีตัวหรือเปล่า มาดูปลานะครับ สองหมาย20ตัว กินโคตรดีนะ <laughs> แต่ไซส์ปลานี่แบบ
เอาฝ่ายต่อฝ่าย
ปลาโคตรฝายเลยนะครับ สิ้นชื่อแล้วนะครับปลาสักไม่ต้องมานะครับมีแต่ไซส์นี้เลย
เอาหน้าคนไหนก็ชอบไซส์อย่างนี้
เดี๋ยวไปตามหาใหญ่ๆกันต่อแล้วกันนี่ นะครับ ได้เวลา
อันดึก
<laughs> กินข้าวตอนเย็นนะครับแต่มันอาจจะดึกไปนิดหน่อยนะครับนี่ กับข้าวก็บุฟเฟ่แบบนี้นะครับ สองลำ กินข้าวด้วยกันไปก่อน ปลาดังกินจัดนะครับแต่ไซส์ไม่ผ่านนะครับ
ใช่ไม่ผ่าน
จัดจริงจัดจริง
ไซส์ไม่ผ่าน
จะต้องขับเรือหนี
ยอมรับว่าจัดนะครับยังไงก็มากินข้าวด้วยกันก่อนไป
นะ ท่านไหนสนใจไซส์มินิก็มาแล้วกัน
สมกับชื่อช่องเลย
<laughs> หาใหญ่ๆเดี๋ยวยังไงก็ต้องเจอครับน้าขวดครับวันนี้ผมรับประกันยังไงก็เจอ
ถ้ามันไม่เจอมันก็เกินไปไอ้ทั้งคืนล่องทั้งคืน
ต้องเปลี่ยนเป็นชื่อช่อง
ถ้า
Fishing Big Boom
ล่องทั้งคืนไม่เจอ
แต่กินดี
ไซโลดีกว่าเกินไป
กินดีมาก มันพี่บุญรู้ใจอ่ะ กินอิ่มแล้วก็นอน
ขับรถมาเป็น100 โล มาตบเด็กนี้ก็ไม่ไหว
ดีนะผมลงก่อนได้ตัวใหญ่ไปก่อนนะ รอดแล้ว
ขับรถมาเป็น100 โลมาตบเด็กนี่มัน
พี่บุญนอนได้แล้ว
เด็กกินข้าวอิ่มก็นอนเช้าก็ตกไม่ ไซส์เล็กกวนไม่ไหวเลยไม่อยากตกเลยอ่ะ
แกงนี่อร่อยโอเค ไหนไตปลา
กินข้าวก่อนนะครับ
ใส่ปลา
เดี๋ยวลุยกันต่อ
นี่แล้วก็ราดเนี่ยหน่อยขมโอ้โห เข้ากันเวอร์
มาแล้วนะครับปลาที่ตัวโตที่สุดของทริปนี้ เราก็ จะได้เวลานอนนะครับ ถือว่าโอเคนะครับได้ตัวใหญ่ที่สุดมาแล้ว เราก็จะทำการนอนนะครับดูแล้วน่าจะไม่ถึงโลด้วย
ไหนดูดิ โอ้ยไม่ถึงหรอก
<laughs> แต่ก็ใหญ่สุดแล้วตอนนี้ครับอ่ะนอน <laughs> เล็กๆนี่กินกระจายเลยนะครับแต่ใหญ่ๆเนี่ยมีตัวนี้แหละ เดี๋ยวมาลุ้นกลางวันกันต่อดีกว่าผมว่าปลาจะกินกลางวันก็ได้ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้านะครับ ในเวลาทำมาหากินแล้วครับทุกคนครับ
รับทราบครับ
บรรยากาศดีมากนะครับ
เริ่มหนาวนิดหน่อยยังครับ
<laughs>
สายฝน
เดี๋ยวมาดู กลางวันกันต่อเลยนะครับ มาดูว่าจะหาไซส์ทะลุโลเจอหรือเปล่านะครับ <laughs> เมื่อคืนนี้ได้ใหญ่สุดประมาณสัก8 ขีดนะครับ <laughs> อ่ะมาดูผลงานปลารวมของเราเมื่อคืน เยอะ เว้ยนี่นะครับใหญ่สุดตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยแต่นับตัวเนี่ยเป็นร้อยนะครับไม่ต้องสืบ กินดีจัด อ่ะมาดู หมายแรกนะครับเช้านี้ ชวบ น้ำก็สวยๆนะครับแต่ น้ำใหญ่มันยังไม่มานะครับ
คงไม่มีแล้วล่ะ
ปีนี้คงจะไม่มีนะครับน้ำใหญ่ปกติน้ำใหญ่มันจะมานะครับ ปลาใหญ่จากเจ้าพระยามันก็จะขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ปลาพื้นถิ่นนะครับที่เหลือๆอยู่นิดๆหน่อยๆ
หืม ถึงเลยเหรอ ดูคนตัวเล็ก
<laughs> เล็กๆน้อยๆนี่กินดีจัดเลยนะเมื่อคืน หมายละ10 กว่า10 กว่า
กีฬาไปกีฬา
<laughs> เล็กๆเริ่มมานะครับตุ๊ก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  ตึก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  โอ้โหวุ่นวายวุ่นวายครับเล็กๆ มานะครับ เนี่ยใส่อย่างเงี้ยเยอะครับนี่ ปลาฝายนะครับนี่ เยอะแยะไปหมดครับเนี่ยกดเหลือง มาอีกหนึ่งครับนี่ นี่ เยอะแยะไปหมดครับใส่อย่างนี้นะครับ โอ้ตัวนี้ก็สวยๆอยู่นะครับใส่งามๆอยู่นี่ ไม่มีใหญ่ เอาเล็กก็ได้นะครับนี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เป็นไงครับนี่ ไป ใหญ่ๆบ้าง โมงหนึ่งแดดเริ่มออกแบบ ถูกเนี่ยคือทะลุโอ้โห ดูนะขวดครับ อัดมาครับไซส์นี้ทั้งคืนนะครับ ทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนนะครับโอ้โหลงไปนี่แบบ มัดคำซิวเอา
เห็นที่หาปลาไซโลไม่เจอจริงๆ ปกติแล้วต้องมีปนมาบ้างนะฮะ
ปลาโลกินแบบไหนไม่รู้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกินวุ่นวายนะครับ นี่แน่ โหเป็นไงล่ะครับไม่ได้คุยนะครับดูนะครับ กินวุ่นวายเลยนะครับ ทีละสองทีละสองทีนี้ทั้งนั้นนะครับ มาท่านไหนมาก็ เตรียมตัวมาดีๆแล้วกันนะครับ ดูครับดูกินทีละสองนี่ดู ผมหาปลาใหญ่นะครับในขวดตบเด็กๆขึ้นมาก่อน นี่ครับมา นั่งเฉยๆก็ติดนะครับนี่เห็นไหม นี่ ปลาฝูงนะครับปลาฝูง เห็นไหมครับ มาเป็นฝูงเลยนะครับ ปลาฝูงปลาฝูง
ขอโดนแม่เป้งบ้าง
<laughs> เนี่ยครับเห็นไหมรอดักเอานะแบบนี้นะครับ โอ้โหตะคันเบ็ดอ่อนๆตัวเบ็ดเล็กๆนะครับสนุกนะครับ ก็ได้ลุ้นตอนโดนตัวใหญ่ด้วย <laughs> โอ้โหดูครับน้ำขวดซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะครับ โอ้โหเอาไม่ทันนะครับ เนี่ย <laughs> โอ้โห
แบบทุกช็อตนะครับไม้ต่อไม้
ไม้ต่อไม้เลยนะครับรอวัดเอาเนี่ยโดนทุกดอกนะครับ นี่
โอ้ยใจมันลึก
มันจะเป็นไอ้กดเหลืองนะครับ นี่ ตัวงามๆหมายเดียวนะครับนี่10 กว่านะครับ <laughs> ท่านนาท่านไหนไม่เกี่ยงไซส์ปลานะครับมาได้เลยนะครับนี่ ผมรับประกันว่า ดึงกันแบบวุ่นวายอ่ะย้ายหมายหนีอ่ะ นี่ ผมว่ามันก็จะ ไซส์ปลาฝายล้วนๆเลยนะครับเนี่ย มาจากไหนไม่รู้ ไปหาใหญ่ๆต่อนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโดนของแล้วเว้ยโดนของแล้วเว้ยโดนของแล้วเว้ย
อย่าติดอย่าติด
โดนของแล้วเว้ย โดนของแล้วเว้ย เจอแล้วเว้ย
แล้ว
เจอแล้ว
ถึงไม่รู้
เจอแล้วน้ำขวดเจอแล้วน้ำขวดเจอแล้ว ตัวใหญ่เท่าของผมเปล่า
พอกันนะไม่ถึงโล
โอ้ ยไม่ถึงโลนะครับสัก8-9 ขีดนั่นแหละ
เราขี่เหมือนกัน
ตัวไม่ยากนะครับโยนปุ๊บกินเลย น้ำขวด ไม่เสร็จแล้วครับนี่ไป
กินกูดิ
นะครับ เม็ดหน่อยๆนะครับ
โอ้ใสสวย
<laughs> น้ำตื้นๆนะครับนี่ มาเวล ส่งถึงคอนะครับส่งถึงคอตะกี้ส่งถึงคอนะครับนี่ ปิดกล้องอยู่นะครับตะกี้ ลงคันแรก กินคันนี้เลยจุ๊บจวบไซส์น่าจะไซส์เดียวกันกับของนักขวดตะกี้นะครับ โอ้โห
ยังไม่เจอโลจะ อีกนิดนึงก็โล
ถ้านักขวดคิดว่ามันเป็นโลมันก็ถึงโลครับนักขวด เนี่ย
ไม่ถึง <laughs> ก็ไม่ถึง
ใส่โลบอกไปเลยดิดังๆ <laughs> โห โอ้โอ้โอ้
ช่างปลาบ่อยไง เลยกะพอกะได้ข้าวใกล้เคียง
ใส่งามๆนะครับเนี่ย โอ้ยแม่งครึ่งโลแค่นั้นละมั้งดูแล้ว สองตัวก็เลยโลอ่ะ ฟับฟับไม่ใช่ เย้ย โอ้
ดีกว่าไม่มา
ทุกหมายนะครับที่ใครวัดแม่นไม่แม่นนะครับ <laughs> มีทุกหมาย ดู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 ครับดูโอ้โห โอ้โห ไปหาหมายที่มันมีปลาใหญ่ๆนะ
ไม้ตรงไหนอะ
เดี๋ยวผมพาไป มีตัวนั่น หลังมันกินนานแล้ว วุ่นวายวุ่นวายครับลงก่อนโดนก่อนนะครับเห็นไหมครับโอ้โหโอ้โหมีไซส์ครับเถียงเถียงครับ โอ้โหไซส์สวยไซส์สวยนะขวด เฮ้ยไม่กินนิ่มไม่กินนิ่มจังอะ โอ้ ไซส์สวยไซส์สวย โอ้ โอ้ โอ้นี่ กินข้าวเติมพลังงานตอนเช้านะครับ เอ้ยไม่ใช่ข้าวกินมาม่านะครับนี่ บางคนมีเงิน รวยล้นฟ้าก็ไม่มีวาสนาทำแบบเรานะครับ เพราะเขาคงไม่มาทำกันนะครับ <laughs> อันนี้ครับ
เขาก็ไปทำอย่างอื่นสิครับ
มา ม่าตอนเช้า อากาศหน้าหนาวนะครับ ดูบรรยากาศครับ ลมเย็นๆยอด กินอะไรก็อร่อยนะครับดูแล้ว กินเหยื่อก็อร่อย <laughs> ปลาเนี่ยกิน ถ้านาท่านไหนมาไม่ผิดหวังนะครับมันกินแทบทุกหมายแหละแต่มันเล็กๆน้อยๆเนี่ย แบบเนี้ยครับ นะมาดูอีกหนึ่งหมายนะครับ โอ้ย ปลามันกินน้ำตื้นนะครับ
โอ้โหโอ้ ปุ๊ก
นี่แน่ นี่แน่ ก็ยังไม่วายเป็นไซส์เดิม โอ้ยหลุดไปแล้ว ก็มีแต่ไซส์นี้เลยนะครับ โอ้โอ้ ไปครับทุกคนได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ก็ถือว่าปลากินดีมากนะครับแต่ว่าไซส์ปลามัน ไม่ผ่านนะครับไซส์ปลามันไม่ผ่านคือว่าปลามันตัวเล็กนะครับสัก10 ตัวโลเป็นปลาฝายเลยแหละ ก็ไอความกินดีกินดีแน่นอนนะครับถ้าใครนานาท่านไหนมาก็ไม่ผิดหวังนะครับมือเปื่อยแน่นอนแต่ผมไม่รับประกันไซส์ปลานะครับว่ามันจะผ่านโลหรือเปล่าเพราะผมเนี่ยได้ไม่ผ่านโลนะครับ มีไซส์ 7-8 ขีดเนี่ย3ตัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับมากินบรรยากาศก็ดีมากๆนะครับ
รับลมหนาว
รับลมหนาวนะครับทริปนี้ ก็สำหรับทริปนี้กับผมและพี่ขวดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทริปหน้าเจอกันที่ไหนยังไงรอรับชมนะครับสวัสดีครับไปครับกลับบ้าน
ครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปไหนดีไปไหนไปไหน
ไปไหนวะ ยังนึกไม่ออกโปรแกรมมันเยอะครับ
<laughs> ยังไม่ออก อ๋อโปรแกรมมันเยอะ
ตกปลาตกกระสูบก็อยากไป
ช่อนก็อยากไป
จอนก็อยากไป
มีงานทะเลมาอีกแล้วตอนนี้
งานทะเลอีกแล้วตอนนี้มีงาน
มี วางแผนงานทะเลอีกแล้วตอนนี้
จ็อบเยอะ ลงไป
ผลงาน ปลารวมของเรานะครับนี่ กะประมาณนี้เลย ก็ถือว่าโอ้ถ้านับตัวนะครับเป็นร้อยนะครับ แต่นี่มีใหญ่ๆแค่3ตัวนะครับ นี่ตัวนี้ใหญ่สุด